เอื้อเอื้อไม่อยากตายแบบนี้ใช่ไหมล่ะ มาเติมเหรียญแมวเสริมความแกร่งกันดีกว่า เติมกับเจน้ำการค้า เติมเหรียญแมวราคาพิเศษ ใช้เพียง ยู ไอ ดี เติมง่ายไม่ต้องรอนานแพ็คเข้าทันที และนอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นอีกมากมายเลยนะ สนใจแล้วก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผม thorpido นะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึง patch ใหม่นะครับล่าสุดก็คือ สิบสาม กุมภานะครับมีอะไรใหม่บ้างนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะ อย่างแรกพูดถึงในเรื่องของเอ่อเอาเป็น polling game ก่อนแล้วกันนะครับก็คือว่าให้เพื่อนๆเนี่ยกดรับชุดตรงนี้นะครับ ปึ้งนี่นะครับเราก็จะได้ชุดนะครับเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะครับ คล้ายๆกับซีรีส์นะ Squid Game ชื่อดังนะครับเราจะเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งกันนะครับผม อ่ะเสร็จแล้วเราก็ใส่ชุดนี้นะครับแล้วก็เนี่ยไปทำ challenge พวกนี้เพื่อนๆก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าครบห้าอันมันก็จะรวมเป็นเอ่อ เป็น เป็น ticket หนึ่งเนาะซึ่ง ticket เนี้ยมันก็จะ หารนะครับจากกองกลางกระปุกกองกลางนี้นะครับก็จะได้ limit คนละไม่เกิน ห้าพัน แมวนะก็คือหารจากสิบล้านแมวเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันมีคนหารเยอะเราก็อาจจะได้น้อยกว่านั้นอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่า challenge ก็แอบยากอยู่นะบางอันนี้อาจจะต้องแบบ โอ้โหใช้ความ เป็นสุลต่านนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออหรือบางอันก็ต้องแบบ นะต้องไปแปลงร่างใน กิจกรรมวิกฤตอ่ะซึ่งมันก็มันไม่ได้ทุกคนที่มันจะแปลงร่างได้ไงมันต้องแบบ แย่งบอสอะไรเงี้ยบางทีเจอแบบสุลต่านเนาะก็สู้ยากเหมือนกันนะอันนี้แอบยากเหมือนกันแล้วก็อันนี้ก็ยากเหมือนกัน ต้องชนะห้าแมตช์ติดในมูลอารีนานะโอ้โหอันนี้แบบ ต้องพึ่งดวงต้องอะไรหลายอย่างด้วยนะครับ หอนี่ก็ผมว่าอาจจะให้คนช่วยแบกได้นะถ้าเกิดว่า ในกิลเขามีแบบ เออคนแบบคอยแบกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็น่าจะได้เหมือนกันนะ อาหารสิบห้าจานอันนี้ผมว่าก็พอได้อยู่นะครับกินพวก อาหารวิ่งเร็วอะไรเงี้ยนะแบบว่าช่วยให้เราทำอาหารได้ไวขึ้นนะครับ โอเคแล้วก็ตอบคำถาม guild quiz อันนี้ง่ายเหมือนกันนะน่าจะทำได้กันทุกคนนะครับแต่หลักการก็คือคุณจะต้องใส่ชุดสีเขียวแบบนี้ผมใส่เลยแล้วกันนะครับปึ๊บปึ๊บนะครับผม ตื้อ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  นี่นะครับใส่เลย ปั๊บ แล้วก็ apply รูปไปเลยนี่เป็นไงยังเจ๋ง อ๋อเราก็จะเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้เอาเป็นรูปหน้าปกเลยแล้วกันอันนี้นะครับ อ่ะอันนี้ก็คือเรื่องที่หนึ่งเนาะ เรื่องที่สองพูดถึง การ์ดบอสปลอมแล้วกันนะครับ การ์ดบอสปลอมก็มาแล้วสามใบนะครับ เต๋ากังขานี่นะครับก็คือสรุปแล้วลบ P def กับ M def อย่างละสิบ บวกเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถ้าเกิด awake ก็จะได้เลือดไปอีกนะถ้าเกิดคุณทำสามดาวเนี่ยก็จะได้ห้าสิบ หกสิบเลยเยอะมากนะครับแล้วก็ ต่อมาก็จะเป็น ออกฮีโร่อันนี้เพิ่มวิทแปดแล้วก็ จะมีการ stun สองวิทุกๆหกวินะครับ อันนี้ถ้าทำสามดาวก็ได้เลือดอีก สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ P กับ M damage reduct แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Moonlight นะครับ ก็เพิ่ม Move Speed นะครับ เพิ่มเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทุกๆ ทุกๆ ครั้งที่คุณเดิน สิบ เมตรอ่ะ มันจะได้ buff เพิ่ม Move Speed สิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะครับ เป็นระยะเวลา สาม วิ แต่ว่ามี cooldown สิบ วินะครับถ้าเราเคลื่อนที่เราก็จะมีแบบช็อตที่มันวิ่งเร็วเพิ่มขึ้นด้วยนะสามดาวได้ Move Speed เพิ่มอีกนะครับ ตรงนี้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ สาม ดาว แล้วก็เลือดอีก หกเปอร์เซ็นต์ เนาะ Moonlight นี่ผมว่าต้องมีนะจริงๆแนะนำเลยว่าควรจะต้องทำนะครับ แล้วก็มันก็ฝากได้ status เพิ่มด้วยนะอ่ะอย่างเช่นให้ผมซื้อเลยแล้วกันนะครับปุ๊บฝากได้เลือด สามเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับกังขานะครับออกฮีโร่อันนี้ได้ P damage เห็นไหม P damage สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Moonlight ได้ Move Speed อีก สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าฝากนะครับสรุปเราต้องใช้หลายใบเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็พยายามเก็บเศษบอสปลอมแล้วก็มาแลกกันด้วยนะครับต่อมาพูดถึงการเข้าดันกิลนะครับ การเข้าดันกิลเนี่ย ปกติเราจะต้องเดินเข้ากิลไปใช่ไหม แล้วก็ไปกด ต้องเดินไปตรงไอหินเนาะแล้วก็ไปกดเข้าเนาะแต่ตอนนี้เขาทำมาให้ง่ายขึ้นแล้วนะครับ เพื่อนๆกดที่กิลแล้วก็ benefit นะครับ แล้วก็มาที่ Lord Mayor Privilege อันนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีให้คุณเลือกได้เลยว่าคุณจะเข้า Lord Room หรือว่าเข้าดันกิลนะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือกดปุ๊บมันก็เข้าดันกิลให้เลย สะดวกสบายมากๆนะครับ อันนี้ดีมากเลยนะครับ ต่อมาก็ที่มีอัปเดตคือ War of Emperium Supply Shop อันนี้เนี่ยมันมีการปรับเนาะที่เห็นเห็นเลยคือไอ้ขนนกอันเนี้ยมันจะเป็นแบบให้เราเลือกได้แล้วก็ซื้อได้ทั้งหมดเนี่ยสี่สิบกล่องต่อ week นะครับ อันนี้เนี่ยก็มีปรับจริงๆผมว่ามันปรับหลายอย่างเนาะขนนกอะไรพวกเนี้ยรูปปงรูปปั้นเนี่ยมันก็มีปรับเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ใครที่มีแต้มไอตัว Empyrean Fragment เยอะๆเนี่ยเอามาแลกกันได้นะครับ เพราะว่า week หนึ่งมันมี limit นะครับ ก็อย่าลืมมาใช้กันด้วยนะครับ ตรงนี้หินกันตรงกันแตกอะไรเงี้ยที่มันเพิ่มมาเนี่ยก่อนหน้านี้มันมันได้น้อยกว่านี้ใช่ไหมมันจะแยกเป็น Ori Elu อันนี้มันก็คือมาเป็นแบบกล่องให้คุณไปเลือกกันเลยนะครับ แต่ว่าจะ limit ที่ สองร้อย กล่องต่อ week ส่วนหินกันแตกก็ สี่สิบห้ากล่องต่อ week นะครับ เออ อันนี้ก็มาแลกกันได้นะครับ ต่อมาก็เรื่อง Daily Pack จริงๆอ่ะมันจะมีอัปเดตของรางวัลใหม่นะครับ มันจะมี Guild Skill มีพวกกุญจงกุญแจที่เอาไว้อัพ Soul Forge อะไรอ่ะเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ว่าของผมอ่ะมันไม่ขึ้น น่าจะเป็นเพราะว่าไม่ได้ logout ออกหรืออะไรอย่างนี้เนาะ แล้ว session มันก็เลยค้าง คิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับ มันก็เลยยังเป็นของรางวัลอันเก่าอยู่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเนี่ยมันจะอัปเดตเป็นของรางวัลใหม่เมื่อไหร่นะ หรือจะจะเป็นพรุ่งนี้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะครับ แต่ว่าของใหม่เนี่ยคือมันก็เป็นของที่อัปเดตมากกว่าเดิมนะครับ ก็คือดีเลยแหละนะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น เรื่องที่ เอ่อเอาจากในเมลนะครับ เขาบอกว่าเขาจะปรับเรื่องของบ้านกิลนะครับ ตัว overrun เนี่ยให้มันได้สูงสุดแค่บ้าน ห้า หลังหรือ ห้า ปราสาทต่อ หนึ่งกิลนะครับ เพื่อไม่ให้มันแบบว่า เยอะจนเกินไปเนี่ย ซึ่งถ้าเกิดว่า เอ่อเข้ามาดูเนี่ยเขาก็มีการดีด ดีดบ้านอะ ดีดบ้านออกจนเหลือแค่ ห้า หลังจริงๆนะก็คือมีผลทันทีเลยนะครับ เนี่ยอย่างเลเจนเองก็เหลือ ห้า หลังแหละนะครับ แต่ว่าเขาจะเอา ห้า หลังที่ มันเลเวลสูง อย่างเช่นเนี่ยเรามีบ้าน ที่เป็นเอ่อแบ็กฟอร์ดใช่ไหม บ้าน สาม คะแนน สอง คะแนนอะไรก็ยังอยู่นะครับ ส่วน หนึ่ง คะแนนก็ จะเหลือแค่ สอง หลังใช่ไหม เออหนึ่งคะแนนเหลือหลังเดียวนี่สิเออเนี่ยก็คือเอา บ้านที่เลเวลสูงเก็บไว้นะครับ ส่วนบ้านที่เลเวลรองก็คือจะตัดออกไปโดนดีดออกไปเนี่ยเขาจะเห็นว่ามีบ้านว่างเต็มเลย เห็นไหม พอโดนเตะออกไปแล้วก็คือบ้านว่างเพียบเลยนะครับ ก็ให้โอกาสกับกิลด์อื่นๆได้มีบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ ก็ดีนะครับ ผมว่าก็ก็ก็โอเคก็แฟร์ๆกันดีนะครับห้าหลังก็เยอะแล้วใช่ไหมเอออ่ะต่อมาก็ เออ เป็นเรื่อง Romantic Login นะครับ อันนี้ก็คือแค่ login เนี่ยเขาก็มีการแจกของขวัญนะครับ แจกเพชร แจกไอตัวขนนกไนติงเกลใช่ไหมแจกตัว dust ที่เอาไว้อัพ ไนติงเกลอะไรพวกนี้ แล้วก็จะมีอันนี้นะครับ เป็น Cupid Favor อันนี้ก็คือสุ่มนะครับ ก็จะมีฉายาด้วยนะครับ แล้วก็มีแบบสุ่มสัตว์ขี่ สิบห้า วันที่เป็น Love Cup นะครับ แล้วก็เป็นพวกเนี่ย เพชรเซนี Eden Coin นะครับ แล้วก็มีกุหลาบ ตัว Love Cup เองก็มันเป็นแค่ชั่วคราวนะ มันก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายเดี๋ยวผมให้ ดูสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับ Love Cup ก็เป็นแก้วนะครับ น่ารักน่ารักแบบเนี้ย แล้วก็จะมีกระต่ายห้อยอยู่ <laughs> นั่งได้สองคนนะครับ status ก็ INT สี่ Strength สี่นะครับ Max เอส พี หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ วิ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ไม่ได้ดีเลยมากมายนะครับ แค่ เข้ากับธีมวาเลนไทน์ช่วงนี้นะครับ เอ่อแล้วก็จะมีฉายา ผมอ่านคร่าวๆแล้วก็คือว่า ไอ้ตัวฉายา ถ้าเกิดว่า คุณได้ฉายาใช่ไหม มันจะมีโอกาสไปสุ่มรางวัลใหญ่ด้วยนะครับ อ่ะอันนี้ใน Discord นะครับเขาก็มีบอกว่าถ้าเกิดว่า ช่วงที่คุณ สุ่มไอตัว Romantic Login เนี่ย แล้วคุณได้ฉายา เนี่ยเห็นปะ Love Actually เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ คุณก็จะได้เพชร สองหมื่น เนาะ แล้วก็ Stone of Bond ขั้น สาม หนึ่ง อัน แล้วก็ Badge of Star นะครับ สอง อันพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือ What About Love ฉายานี้ก็จะได้ของน้อยมาหน่อยนะครับได้เพชร ห้าพันสองร้อย อะไรพวกนี้นะครับซึ่งของรางวัลจะได้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาตอนประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืนนะครับ ซึ่งผมมาได้แล้วเออเขาบอกไม่การันตีด้วยแล้วแต่ดวงนะครับใครโชคดีก็ได้ไปนะฮะใครโชคไม่ดีก็ซวยไป เออเฮ้ยซึ่งผมได้แล้วอ่ะ เนี่ย เห็นฉายาผมปะ ไม่เห็นอีกเดี๋ยวนะ เอ่อฉายาผมมันจะอยู่ตรง นี่ title เห็นป่ะ เนี่ย Love Actually เห็นป่ะเนี่ยผมได้ Love Actually แล้วเว้ย เป็นไงเจ๋งป่ะ เออเฮ้ยโอ้โหได้เพชรเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะ สองหมื่นโอ้ดวงดีดวงดีนะถือว่าไม่เกลือแล้วสำหรับ patch นี้นะครับ ต่อมาก็คือ Guild Reputation นะครับอันนี้เนี่ย มันก็จะมีการจัด ranking นะครับว่า เนี่ยคุณ ได้คะแนนอะไรเท่าไหร่นะครับซึ่งคะแนนเนี่ยมันก็จะแบบว่า เอ่อ ranking ก็จะสามารถประมูลของพวกนี้ได้เพิ่มนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ่อ Monster Hunter mvp card อะไรพวกนี้นะครับเนี่ย พวกเนี้ยก็คือจะเป็นสิทธิพิเศษที่เพิ่มขึ้นมานะครับไอรางวัลไอคะแนนอันนี้มันจะได้จากกิจกรรมอันใหม่ที่เป็น nyan escort นะครับเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังทีหลังแล้วก็ กิจกรรม Monster Hunter นะครับมันก็จะได้คะแนนตรงนี้เหมือนกันนะ ส่วน ranking เนี่ยก็คือว่า ยิ่งคุณได้คะแนนเยอะใช่ปะคุณก็จะมีแบบพวก ได้เพชรได้อะไรพวกนี้เพิ่มนะครับนิดหน่อย จัด ranking กันนะครับสิบอันดับแรกก็จะได้รางวัลพวกนี้ไปนะครับ ต่อมาก็คือ quest นะครับเนี่ยมันก็จะมี quest มาให้เราเดินเพิ่มนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่ได้เดินเหมือนกันเดี๋ยวว่างๆก็ ค่อยมาเดินแล้วอาจจะทำรีวิวให้สักนิดหนึ่งนะว่า quest มันทำอะไรยังไงบ้างในลงเนื้อเรื่องเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะมีแบบเป็น quest guide ของตัว Escort นะครับ อ่ะ พอเรากดทำ quest Guild Escort นะครับ มันก็จะวิ่งเข้าไปที่ map Juno เลยนะครับ เออแล้วมันก็จะวิ่งเข้าไปหา เอ็น พี ซี นะครับที่อยู่หน้า Elite Sanctum นะครับ ก็อันนี้ไม่มีอะไรง่ายๆนะครับ เขาก็จะอธิบายให้ฟังว่าเออมันทำยังไงนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอเข้าไปใน map ก่อนนะ จึ๊บเรียบร้อยนะครับ อ่ะโอเค ก็จริงๆกดจากกิจกรรมนี้ก็ได้นะครับใน Escort แล้วก็กด go ปุ๊บ มันก็จะเข้าไอ้ map Elite นั่นแหละนะครับที่เป็น map PVP นะ ทีนี้ วิธีการเล่นเนี่ย <coughs> มันก็ จะมีสองแบบด้วยกันนะครับ แบบแรกก็คือว่า เราจะเป็นฝ่ายคุ้มกัน คุ้มกันไอตัวแห่นางแมวอ่ะมันจะเป็นคล้ายๆแบบ ตัวแห่นางแมวนะครับ เดี๋ยวผม ให้ดูสักนิดนึง อ่ะนี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือเขาจะต้อง คุ้มกันเนาะ ตัวนางแมวอันนี้นะครับไม่ให้ ไม่ให้ถูกทำลายนะครับ ทีนี้วิธีการก็คือว่า คุณจะต้องตั้งปาร์ตี้นะครับกับเพื่อนในกิลด์ก่อน อย่างน้อยเนี่ยประมาณสัก สามสี่ คนเนาะบางคนก็บอกสามคนก็บอกสี่นะครับ แต่ว่าเห็นมีเพื่อนในกิลด์บอกว่าเนี่ยตีสามคนในกิลด์แล้วไม่ได้ แต่ถ้าตี กับในกิลด์แล้วสี่คนนะถึงจะ ถึงจะเริ่ม อัญเชิญในตัวแห่นางแมวตัวนี้ได้นะครับ เนี่ยอัญเชิญ เขาเรียกว่าอะไรอะ เกี้ยวเหรอ <laughs> เอออัญเชิญเกี้ยวแมวนี้ได้นะครับ อ่ะอันนี้ก็คือเป็นแบบที่ แบบที่หนึ่งนะครับ ซึ่งวิธีการก็คือว่าคุณจะต้องตั้งปาร์ตี้ใช่ไหม เสร็จแล้วมันจะมี เอ็น พี ซี ตามจุดพวกเนี้ย เนี่ยมันจะมี เอ็น พี ซี เนี่ยครับชื่อ เอ่อ แกนนิฟนะครับ คุณก็มาคุยกับแกนนิฟแล้วก็กด begin ได้เลยนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นการเริ่ม เริ่มแห่ตัวเกี้ยวเมื่อกี้นะครับ กับอีกแบบหนึ่งก็คือว่าคุณกับเพื่อนๆเนี่ยก็คือ ตั้งปาร์ตี้กันนะครับสักสี่คน แล้วก็ไปดัก ไปดักตีไอ้พวกเนี้ยเนี่ยมันจะมีใน minimap แต่บางทีผมไปแล้วก็ไม่มีว่ะไม่รู้มัน bug หรืออะไรนะครับ เนี่ยคุณไปดักดักตีพวกที่มันแห่รถเข็นน่ะเสร็จแล้วพอคุณเคลียร์ เคลียร์คนในรถเข็นออกหมดนะครับ มันจะมี skill ให้กดใช้เพื่อที่จะทำลายเนาะก็สามารถทำลายตัวเกี้ยวได้แต่ว่ามันไม่ได้กดทีเดียวพังเลยนะมันต้องกดหลายรอบเหมือนกัน สิบถึงสิบห้า รอบอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนรถเข็นก็คือฝ่ายที่เป็นคุ้มกันรถเข็นเนี่ยสมมุติเรากด begin ใช่ไหม มันก็จะเริ่มแห่เกี้ยวแต่ต้องมีคนในตี้อย่างน้อยหนึ่งคนอยู่ใน area ของเกี้ยวนั้นเกี้ยวมาถึงจะเดินนะฮะแต่ว่าถ้าตายหมดตี้ ก็คือ เกี้ยวมันก็จะไม่เดินนะครับมีเวลาให้ประมาณสิบห้านาทีนะครับ ถ้าเกิดว่าสิบห้านาทีคุณสามารถ อัญเชิญเกี้ยวเนี่ยนะไปจนถึงเป้าหมายได้นะครับไปจนถึงจุดหมายปลายทางได้คุณก็จะได้ของรางวัลแต่ของรางวัลไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะผมก็ยังทำไม่ได้เหมือนกันแต่ถ้า ได้มีโอกาสแบบ เล่นกิจกรรมแบบเต็มๆเลยผมจะ ลองเอามาแชร์ให้ดูว่ามันได้อะไรบ้างนะครับ แต่ว่า มันยากเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเจอแบบ ตีตึงๆเขาดักตีอ่ะ โหนี่แบบ ยากมากเลยอ่ะเนาะเพราะว่าพอตายหมดปุ๊บมันก็ โดนทำลายรถเข็นอะไรอย่างนี้หมดแล้วนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปล้นหรือฝ่ายขนก็จะได้ของรางวัลเช่นเดียวกันนะครับแต่ limit รางวัลไม่รู้มันยังไงเหมือนกันว่าสมมติเราทำเป็นฝ่ายขนแล้ว ได้รางวัลแล้วพอเรามาปล้นของรางวัลมันยังจะได้เพิ่มอยู่ไหมอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่า limit อะมันไม่มีบอกไง เออมันไม่มีบอกเหมือนตัว Monster Hunter ว่าเออให้เราตีบอสได้สองตัวดีทักพีได้สองตัวนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เอออันนี้มันไม่มีบอกเลยนะ ก็คือไปลุยกันแล้วได้วันหนึ่งกี่ครั้งก็ไม่รู้ week หนึ่งกี่ครั้งเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า สิ่งที่ มันบอกก็คือว่า week หนึ่งอ่ะ มันจะมันก็ไม่บอกละเอียดเห็นไหมมันก็บอกแค่ว่ามันมี Weekly ถ้าเกิดว่าเราใช้หมดแล้วนะครับ คุณก็จะได้รางวัล Assist แทนนะ ซึ่งรางวัลมันไม่ไม่มีบอกว่ะเอออันนี้ผมก็แปลกๆเหมือนกันนะอ่ะก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มขนแล้ว ถ้าเราจะเราจะไปดักตี้เนี่ย เราก็ ฆ่ามันซะให้หมดนะครับแต่ว่าคือ ไอคนจะไปปล้นก็ต้องตั้งตี้เหมือนกันนะอย่างผมไม่ตั้งตี้อย่างเงี้ยต่อให้ผมเคลียร์หมดผมก็ทำลายเกี้ยวไม่ได้นะ อ่ะก็เป็น ประมาณนี้สนุกดีนะผมว่าเออแต่ว่า ถ้าเจอแบบ คนดักเยอะตี้ตึงๆอะไรเงี้ยก็โหเหนื่อยเหมือนกันนะครับ อ๋อโอเคผมเจอแล้วมันเขียนในหน้านี้นะครับก็คือว่า คุณสามารถได้รางวัลสองครั้งต่อ week นะครับ สองครั้งต่อ week นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อขนหรือขโมยเนี่ยนะครับก็คือนับรวมกันเนาะแล้วก็ assist ได้ครั้งหนึ่งนะครับ ก็เท่ากับว่า สามครั้งนะสมมุติเราขน สำเร็จสองครั้งอ่ะก็พอละหรือจะปล้นสองครั้งก็ได้แล้วก็ assist อีกรอบหนึ่งจะขนจะปล้นอะไรก็ได้เหมือนกันนะเอออันนี้ก็สรุป week หนึ่งทำสามครั้งนะครับ โอเคก็ได้เคลียร์ไประดับหนึ่งส่วนของรางวัลก็เท่าที่ผมเห็นในกิลแชร์มาก็จะเป็นแบบของทั่วไปเลยครับไม่ว่าจะเป็นแบบพวกขนนกไนติงเกลใช่ไหมเอ่อขนนกแดงดำนาฬิกาทรายอัพรูปปั้น ค้อนสิวอะไรพวกนี้นะครับ เอ่อเหรียญล็อกออฟแมวแล้วก็ของเอาไว้อัพไอตัว function pack ของสัตว์เลี้ยงอะไรประมาณเนี้ยนะฮะเออของรางวัลก็ใช้ได้อยู่นะครับอืมแต่ว่าทำยากจริงแหละมันต้องนัดในกิลมาทำเนาะ อ่ะทีนี้ต่อมาก็คือ Emoji Machine นะครับ Emoji Machine รอบนี้นะครับมีอะไรพิเศษบ้างเนาะอย่างแรกคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ารอบเนี่ยคุณได้การ์ดม่วงแล้วนะครับ เนี่ยก็จะเป็นแอง เดวิลลิง แมงทองก๊อปลีเอ็ดกานะครับเนี่ยได้การ์ดม่วงก็คือง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เอ่อ สองร้อยยี่สิบห้ารอบอันนี้จะได้เป็นรูปปั้น F ละ สองเจ็ดห้าอันนี้ได้เป็นเอ่อ รูนแดงนะครับ รูนแดงเลยนะครับแล้วก็สามร้อยอันนี้ได้เป็น ก็เลือกได้เลยว่าคุณจะเอาอะไรนะครับอันนี้ก็จะเป็น ขนนกนะครับถ้าเป็นขาวดาขาวก็คือสิบห้ากล่องแดงดำใหญ่ก็คือยี่สิบห้าเนาะ สามร้อยห้าสิบนี่ก็เป็นไท E นะครับเป็น ดี วาย Vessel แล้วก็ ตัว Batch อันนี้นะครับ เอาไว้ breakthrough ในส่วนของ สัตว์เลี้ยงเอ้ยสัตว์ขี่นะครับ ห้าเอาสี่ร้อยก่อน สี่ร้อยอันนี้ได้เป็นการวอตปลอมนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ไม่มี ไม่มีการ์ดบอสปลอมอันใหม่นะ ไม่มีเอ่อกังขา ไม่มีออกฮีโร่ไม่มีมูลนะครับอันนี้ก็บอกก่อนแล้วก็ ห้าร้อยได้เลือกโซฟอสแดงนะครับ หกร้อยอันนี้ก็เป็น อัพ ตัวขนนก ขั้นสูงนะครับ อันนี้ก็เป็นเลือกสัตว์ limited กับการ์ดมินินะครับ เก้าร้อยเป็นโซฟอสแดงนะครับ หนึ่งพัน อันนี้ก็เป็นเลือกการ์ด mini boss ได้เลยนะครับ มีไปจนถึงเมดูซ่า หนึ่งพันสองร้อย อันนี้ได้เลือก rune แดงนะครับโหแต่อันนี้น่าเกลียดเกิน Nexus ห้าแถวมันอยู่ใน หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย อันนี้เป็นเลือกสัตว์ limited นะครับ แล้วก็ที่ ห้าพัน อันนี้เลือกการ์ดบอสได้อันหนึ่งนะครับ การ์ดบอสได้นู่นนะจนถึง ปลาหมึกอะนะฮะ อย่างโหดนะครับ อ่ะทีนี้ต่อมาก็คือว่า ช่วงที่คุณสุ่มนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ อันนี้จะเป็นให้เลือกขนนกนะครับ แล้วก็เป็นพวกแบบ อัพพวกฟอสซิลอัพขนนกอะไรพวกนี้นะครับ เกี่ยวกับขนนกทั้งหมดเลย แล้วก็ อันนี้จะเป็น เลือกได้ระหว่างโซฟอสแดงกับเหรียญแมวพันห้านะครับ ศูนย์จุดสองเก้า ศูนย์จุดเจ็ดสอง อันนี้ได้เป็นแบบเนี่ยเลือก Nexus ห้าแถว หรือจะเข็มกัดหรือจะ Divine Vessel แล้วก็ อันนี้จะเป็นเลือกสัตว์ขี่ส่งกิฟต์ได้ด้วยนะครับ เออเป็นสัตว์ขี่ส่งกิฟต์ได้นะครับ ก็เป็น ของเก่าๆนะอันนี้ แล้วก็ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวก แฟชั่นเก่าๆนะครับ อันนี้ก็เลือกได้เลย นะ แต่นี้ออกยากสุดละ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นเกลือนะครับแต่ก็เป็นเกลือที่ทำให้ตัวละครเติบโตอะไรประมาณนี้นะฮะ เอาละก็มาสักนิดนึงดีกว่า มีให้ซื้อหรือเปล่านี่นะครับ นี้ก็คือ ปึ๊บซื้อมาเลยได้ร้อยอัน อันนี้ซื้อได้อีก ห้าสิบอัน โอ้โห จุกๆเลย แล้วก็จริงๆมีแพ็คเด้งอีกด้วยนะครับ แพ็คเด้งเนี่ยก็จะได้หอยมาสุ่ม ได้ในดิงเกียเป็นของแถมด้วยนะครับโหนี่ก็คุ้มมากนะ คุ้มจริงๆ <laughs> อ่ะ มาสุ่มกันดีกว่านะครับผม ไหนขอแบบ ส่งส่งกิฟต์ได้ดิ อันนี้ก็ โอ้ทีเดียว เลือกได้เลยจะสิบครั้งหรือว่าจะห้าสิบครั้งหรือร้อยครั้งนะครับ เอาทีละสิบแล้วกันนะครับ ปึ๊บ อืม ทีละสิบแล้วกันครับ โอ้อันนี้ได้แบบว่า เศษ เศษโซฟอสแดงนะครับ เติบโตกันไป พอปุ๊บเนี่ยตัวแพ็คเด้งมันเด้งมาเลยนะครับ ปึ้ง ตึงอีกทีนึงโอ้โห ไม่ได้ของดีๆเลย ไปจับ ชุดมาชึบ เหลืออีกร้อยที่ปุ๊บ โอ้เฟืองแดง ปุ๊บ อืม หน้าโลกเงียบเลยหน้าโลกเงียบเฮ้ยเซนทอร์มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ยเจ็ดเจ็ดเจ็ดครับผมโอ้โห อันนี้เลือกอะไรเดียวก็คงต้องเข็มกัดปะถ้าไม่ได้เล่นรูนแดงอ่ะ เออเฮ้ย ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับไม่เกลือแล้ว ที่เหลือกดเล่นๆได้เลยนะครับ ชุดมาไหมอือ เหลืออีกสี่ที่ เหลืออีกสามที่ สองที่ หนึ่งที่ โอ้โหโอเคหมดแล้ว อ่ะก็นี้อย่าลืมมากดรับทางด้านขวามือกันด้วยนะครับผมมีหินตีบวกให้นะครับ มีเอออัพผลนกขั้นสูงให้ด้วยนะครับ แล้วก็นี่มาดู Redeem Shop กันบ้างดีกว่านะครับ Redeem Shop รอบนี้ มีรูนแดงมาให้เอ้โซฟอสแดงมาให้เลยว่ะ เออ อ๋อมันเป็นแบบ คืออันนี้จะเป็น พวกมายาแมงทองกามกอบลีใช่ไหมส่วนนี้จะเป็นขั้นสูงกว่าออคิโลคิเมล่า อ๋อเมดูซ่าซอมมี่ไนท์นะครับเออไม่มีแลกตรงนี้เลยนะครับ อ่าอย่างอื่นก็ทั่วๆไปแล้วก็จะมี King Token ใช้ห้าร้อยแลกได้อันหนึ่งที่เหลือก็ แลกได้ หนึ่งพัน นะครับ มีกุญจงกุญแจให้ยศไนติงเกล มีขนนกนะครับ รูปปั้น สิวค้อนโอ้มีชุดข้างล่างด้วยนะครับ ชุดข้างล่างเหมือนเป็นชุดเก่าๆนะ เนี่ย ชุดเก่าๆเอามาให้แลกกันนะครับ มี Dual Shade ด้วยนะฮะ โหอันนี้ เฮ้ยใช้ได้นะเนี่ยของดีเลยนะครับ แต่อันนี้ก็คือเลือดมันต้องแบบ มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันถึงจะเห็นผลนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป้าหมายเลือดน้อยก็จะโดนแรงเลือดน้อยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืมอันนี้ก็ใช้ได้นะครับแล้วทุกๆสิบสองวิอันนี้มีโล่ด้วยเออ Dual Shade อันนี้แอบดีฮะ แล้วพอมีโล่เนี่ยก็กันคนกัน undead สิบหกเปอร์เซ็นต์ กัน demon ด้วยนะครับ อันนี้ random เหรอ อ๋อ random ปลาทองกับปลาดำอันนี้นะครับก็คือเพิ่มเลเวลไอตัว สัตว์ขี่นั่นเองนะอันนี้ก็ เออเอาจริงๆผมว่าดีนะ ตัวเนี้ยดีเลยนะครับ หลังอันนี้ก็ดีนะ Phantom โอ้หลัง Phantom นี้ดีจัดมี auto ขุดให้ด้วยนะครับ แต่ว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ cooldown ยี่สิบห้าวิ อันนี้ยิ่งวิทเยอะยิ่งเลือดเยอะนะครับโอ้อันนี้ดีนะเนี่ย พอโดน damage ปุ๊บได้ protection มานะครับการทุกขนาดสิบ stack เลย ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ว่า stack มันก็จะหายเรื่อยๆใช่ไหม ทุกครั้งที่โดนโจมตีนะครับ โอ้โหอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะแปดร้อยเองนะครับ พอมาอันนี้อันนี้กับ มันไก่ไปเลยอะ <laughs> มันแบบว่า ไก่จริงๆเตอร์กี้ แต่ว่ามันก็เน้นถึกป่ะก็คือถ้าสมมติว่าคุณโดน damage จากเผ่า brute โอ้มันเฉพาะเจาะจงเกินไปหน่อยเอาไว้สู้กับแมวหรืออะไรเงี้ยเนาะ หรือสู้กับบอส ที่เป็นเผ่า brute จะดีอันนี้นะครับแต่ก็ มันก็แคบไปหน่อย มีผลเฉพาะเผ่า brute อย่างเดียวนะครับ โอเคก็โหถ้ามีงบนี่ Duo Shade นี่น่าจัดนะเนี่ย เติมพงเติมแพ็คอะไรแล้วก็หลัง Phantom นี่ก็โอเคเลยนะครับ อืมดีอ่ะ ดีมากเลยนะครับแต่ว่ามี limit นิดนึงคือเลือดคุณ อ๋อไม่ใช่สิเลือดเป้าหมาย ถ้าเลือดเป้าหมายสูงก็โดนอันนี้ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิด จึ๊กจึ๊ก ถ้าเกิดโจมตีเป้าหมาย คือถ้าเลือดเต็มก็โดนยี่สิบแปด ถ้าเลือด ไม่เต็ม น้อยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็โดน สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็โดนหมดอะยังไงก็ยังไงก็แรงนะครับ แต่อย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ เอออันนี้แอบ ดีจริงๆนะเนี่ย Duo Shade น่าจัดมากนะครับ Duo Shade ใครยังไม่มีผมว่าจัดได้ อันนี้เป็นส่วนหลังที่ไม่ค่อยมีอะไรดีเลย เด้งเลือด เด้งเลือดอย่างเดียว เต็กสามครั้ง Restore เอช พี กูดาวสองวิ อันนี้ก็เร่งเร่งเลือดค่อนข้างดีเลยนะอันนี้ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Emoji Machine นะครับ ใครจัด Duo Shade นี่ก็มีแพ็คดงแพ็คเด้งอะไรก็เติมกับเจน้ำได้นะครับผมนี่ มีแพ็คเด้งข้างหน้านี้อีกนะครับ ตึกตึกตึกแล้วก็ ไม่พอก็มาจัดตรงนี้ได้อีกนะครับ อันนี้มันจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ อันนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดทุกวันจริงๆก็ มันก็ไม่แพงมากนะเนี่ยพูดถึงนะ ปึ๊บกดแพ็คเด้งให้หมดใช่ไหมตึกตึกกดแพ็คเด้งแล้วก็ แพ็คเด้งจากตรงนี้ก็มีอีกใช่ไหมกดกดกดไปเรื่อยๆแล้วก็ มาซื้อตรงนี้อีกนะครับกิจกรรมหมดวันที่ยี่สิบเจ็ดใช่ป่ะ ก็วันนี้สิบสามใช่ไหมสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดกิจกรรมมีสิบสี่วัน สิบสี่วัน ถ้าซื้ออันนี้วันละสิบ สิบสี่วันก็หนึ่งร้อยสี่สิบแล้ว แล้วเมื่อกี้กดไปหนึ่งร้อยห้าสิบเพชร ก็อาจจะต้องเติมเพิ่มนิดหน่อย นะผมว่า ถึงจะแลกไอตัวชุดได้นะครับ อืมแต่มันก็ดีจริงๆแหละนะครับ เอาละเคก็ ลาไปเพียงเท่านี้นะครับแพทใหม่ก็ สนุกสนานกันเช่นเคยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ